สวั mainland, สดีสวัสดีพี่น้องวันนี้มาพบกับสองแสลบน้าซุ้นหนึ่งน pues ้องพี <t ains> <t ains ่น้องมันี้กะคือเกาเนาะพี่น้องอยู่เพื่อนวันนี้คือปะคุ้มคนหนาะพี่น้องคนตกลิ่นคนคอยค่อยๆเนาะมันี้กแสลบเขาขั้วคือเกาเนาะพี่น้องฮะแต่เนี่ยกินได้พี่น้องข่าวผื่นเขาขั้วมันเอกแลบสั่งปลาหมึกมาเนาะพี่น้องผู้ว่าก็จะเอิญมึกยังมึกหอมหน้าพี่น้องมึกตัวนี้เนาะนี่กัมชิปันกีบนะพี่น้องเงินถ่ายกับประมาณ ลอยหนึ่งมาหอ่มหอมาห,อห่อลอยสามพี่น้องประมาณนั้นเก้าสิบบาทนี่แหละเพราะว่าเงินอันบาทขึ้นนอย,ยีลานพี่น้องนี่แสแลนะดังไพ่คางมาไว้เรียบร้อยนะพี่น้องมีแต่ว่าทำามืม่อไหร่ประมึกแล้วกะลวกนะพี่น้องจำจำจิ้มซีฟู้ดนะพี่น้องไะเฮ็ดเองนอพี่น้องเป็นมือกองเองเฮ็ดเองเลย เลยสิค่าต่างกล่องเอาเนาะนมันโบมเมนมืดไข่นเนาะกินเนาะไละ่ไดักินเนาะมันตัวน้อยยี่เสียเดี๋ยวสเลยได้กัน ยือนซ้อมมือเลยนะพี่น้องยืเรือนมาเด็กเขาปลามาขับปลาซ้าอมมือแล้วพี่น้องฝนตกเนาะเมื่อวานกรับพนตกบักแห้งเลยพี่น้องฝนตกแห้งแห้งวนันประมาณนั้นอันซีมุง้งย่างลพี่น้องฝนตกเมื่อวานทั้งลมทั้งฝนเรื <c ười> ่นหัวเบิดมีเยอะอ่ะ

cứ xí leo lèo Con tốt đẹp đấy thì nó Con tốt đẹp đó Con tốt đẹp đó Chị kêu khảo có bộ để kêu con tốt kia này Thằng mục con còn เกียวขาแล้ผพ้นต๊ะน้ามาถ่วมและมออก,อกงเงาะก็แหลเยงเกียวบยว <c oughs> วด้น้พี่น้องขายพ้นชุดโต๊ะันจัเนาะ้าเกียวล้วพนชต๊ะหั่้น้อง้้าวโต๊ะแก็เนาไม่คือปิกายนะไว้เนาะพ้นทันไม่ในืเลื้งม้นต๊ะห้ามแลเกล่ยวค่ะไม่เน้เลื้งเกีียวหรอเมื่อนี่ยเกีียวต่อไปก็ซาดีพนชิดโต๊ะหั่มเขาไม่เนื้อเลืองซาดีนีน่ยเหมือนไม่ในืเลื้งเกี่ยวสู้แสลง ขายพนเศรษฐกนจพี่น้องถ้าแม่ทำเกี่ยว án, ย้ำโต๊ทันหยาดคนบ่อท่านพี่น้องเจ้าชสต้าเจ้าชิมัดขาัางวิารบ่พลโต๊ขวันที่ส้าหาพี่น้องเ้าหาโชว์ที่พี่น้องพราะว่ามัานแดงแหงละ่ะพประดงกันลุยขึ้นกันดพี่น้องเพราะมีเงินเือนทีใส่เปนแดงแห,งแ,ง,แหงแล้วมาพี่น้องข้า มืกอว่าซดนะพี่น้องเราะว่าสแซื้อตัวเกเจ้าแพ้นาสงมันก็ลเลยเต็นแบบนี้นะแต่วา่าห้าสิบล้านนั้ะมึกว่าซดพี่น้องเลยนี่ปุย้งั้งปุกะทิ นี่ค่ะเฮ็ดเสร็จแล้วมืกบัวสดมืกบัวสดด้วพี่น้องมาเลยนะว่าจะกินเฉยๆว่าจะกินเฉยๆแน่แม่คือว่าคืออันนี้ซื้อมาแล้วมืกบัวสดพี่น้องพี่น้องรวยซ้ำเลยเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งเบิ่งซะแหล่ซื้อมืกพี่น้องมืกบัวสดโอ้ยแน่เบิ่งอันก็จะคล้ายเป็นแพ็กเลยพี่น้องคล้ายอันอันลายแพกหนึ่ง สามชิพคือสีส้มนี่พี่น้องนี่เบิ้งคือสีแส่บหรือสีส้มสือมาแล้วอันบิ้งสดพี่น้องเบิ้งโอ้ยถึงเวิร์กเบิ้ดส้มมาจะมาจะอยากคั่วมาจะอยากอันนี้นะคือเสาวกล้วยน้าพี่น้องโล่นึงสิบพันสามชิบบาทชี้ิบบาทอันนี้จ้าเสาบาเนาะพี่น้องอันนี้เขาละซองหลายเต๋อเด้พี่น้องเสาบาสไ้กินหลายเต๋อไปกินอยู่ซองเสืออันนี้เสากล้วยเนาะพี่น้อง ส really? so ักกล้วยคือกันบมเอออยู่พ่นอันนี้ขับละซองขับละซองได้สักล้วยไทยเอิญก็จะเอิญขับละซองเือเดียวบอกอืมขับช่องัญญายิกว่ามากินสับกล้วยนะพี่น้องเสียดาก็เลยฝากสื่อน้ำกระเจาเนาะมันไทยเอิร์ดช่องกระซองมาเบิ่งปลาหมึกพี่น้องพิษวางแหงนี่มึงดูปลาหมึกนะโอ้ยมาไดเรื่องมาไดเรื่องอ่ะเสียวได้ซื้อมาแล้วก็ต้องกินนะพี่น้องเสียดายกินไปเบิ่งนวะไปสิเป็นได้ เอาแก้ด่วนสอกล้วยนะค่ะพาร้อยได้พี่น้องโลหนึ่งสิบพันกีบเงินบาทขึ้นน้อยหลาประมาณสามสิบาทนี่แหละสามสิบาทหรือสี่สิบาทนี่แหล <c oughs> ยยะอามดำมดาดามวันใหญ่บนกล้วยประจานเออขี้ทานไผ่ผลเออนะพี่น้อง <c oughs> อันนี้กะคาว์ลซองน,นาะซาบาทซื้อมานี่ปลาห้า่น่ะมหาปลาหมึกอ,อัน อันเทีซนจะพิดวังข้องเข้าพี่พี่น้องแล้วบ่มีข้องแกะมยังนะบ่มีพักบ่มีแมวแก้มเลยมือนน่ะพี่น้องลุยแต่มันอย่างเดียวมาพี่น้องมากินอันปลาหมึกอันแซ่จะพิดวังโอ้เงาองเหรอมันลองมิยาป๊อกเป็นชิมดูค่ะแ่บอยู่บอกเป็นด่อืมน่าแต่บอยููมันยังออกชิบเปื่อยมันบ่โซดพี่น้องเห็นไหนนะคือว่ามันสีโซดเราสั่งมาแล้ว มันอ <c ười> um ันม so ันซนเพราะว่าก็จะแพกมากเนาะพี่น้องมาเบิงโอ้ยยพอกระเทือนซื้อมาแล้วก็ต้องกินเนาะพี่น้องโมจักอย่างคุ้มโมจักอย่างไทยพี่น้องขึ้วมาลอยมาเดื้อพี่น้องขึ้วมาลอยนึงหมดลอยโม่หอยลอยจำจักอันเงินบาทถึงส่วนประมาณเก้าสิบบาทนี่ละแม่สามสี่พันกีบพี่น้องนี่จะพกขึ้นได้ แต่มันกับบาดแสบตัว,ตว,ตวมันสุดปันไหนพี่น้องไม่มีสดเดาะแต่ประมุะ่งกันนั่งกนันอย่างบนซุดข้างขาเมื่อไหร่บ่มีของสดพี่น้องว่าซักพอพี่น้องเนนูาเนาะยูุราบ่มีทะเลนะพี่น้องถ้าเราสร้างมาจากไทยสร้างมาเทน,นพี่น้องเพื่อจิขามาห่อเท้านะพี่น้องเป็นมึงอืมคุ้งตั้บินไ <c oughs> ม่ต้องวา่มามันจะพี่น้อง มจัยาหอกมจังยาไข่เดีนะจาสิวกวนตัวเองบอกว่าเจ็บต่อไ่เว้นของน้ำมาทันแล้วนะแม่มันเป็นด้าพี่หนางมันบอกเพียนแต่ว่ามันบอกกรอบดีเสมันบอกกรูกรคิดๆน้ำพี่นาะบกรบแล้วมันเป็นแบบลลลี ้ามมาตูตัว้ามเดียวเหี้ยนี่คือว่าคือสีซดสั่งมาแล้วมัน็สซดตอนไงเนี่ยพี่น้องซื้อมาแล้วตนะ้องกินไปพี่น้องมาหัวมา แม่งวันแก้วเบย์แฮมส์มีข่าวหรอกมีทางข้องหวานนะพี่น้องน้ำเย็บปอกข้องหวานน้ำสแสละข้องข่าวแม่มมจะไปกินน้ำผาบไหมตัวเดียวไปเลยมีเย็บปอก Nó bị nó Xong xịt, xịt không Có miếng một chai cũng mất hạt rồi Xẹp cứ cầu Ô bà nhanh kìm kìm lửa xẹp cứ cầu Mày đưa nó, mày đưa Mày อย่าบอกว่าได้กินนี่ในบ้าแรงมของน้ำน้ำกับบัวหั่น,นกิน,นอของคาะแล้วลุยข้องวานนะั่นไม่ยับป๊อกอีก เบิ voi, bills, ่งขึ er> ้นไลยหลวแล้วคื้นหดลงหดลงมีป๊อมีป๊อหัวขวั่ายเบิ้งอะไรแนมเบิ่งกัย่งอันนีกเลยเบิ้งซีนน่แพ็คขื้งามๆมาโก็เรียนไงโยก็เรียนแบบมีปอปอะงามแตะทางน้ามันแต่โบชุดโบสุดนาอพี่น้องโบเสะปันเลย เดี๋ยพี่น้องหนะมาไปเรียงข่อยบดได้ไเนี่ปอกอะอยู่ไม ว่าวันต๊ะวานเนี่น้ำนักโต๊ตอนสีมุงยังเพิ่งลมต๊แห่งแต่ว่าโต๊ประมาณสมมุ่หนึ่งฮะคันข้อขนมบาบ้าวพ่้าวคลาข้อาคงข้นเนี่ยจะข้อขืนข้อแผงข้นนาะพี่นนอง เผื่อคนคล้องสายแผ่ขึ้นแผ่ขึ้นเลยมั้งเพชรเจวเจลเพชร ยูอ่ะอย่างมือนะพี่น้องพังกพรพักพรน่านะแห้งไว้เกี่ยวขาวท่านยูเลยไหมเกี่ยวแบบต่อเมลัยยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เอ้าพี่น้องถิมมึกกลับมาอันเสาวกล้ยเลยเนาะพี่น้องบัวว้แล้วข้องขาตอนนั้นบัวสดเนาะพี่น้องถ่ายกินอันข้องหวานเดียววันนี้ นี่ซื้อมาเห็ดเองนะพี่น้องสักวยโล่หนึ่งนะพี่น้องโลนึงสิบพันสบบาทนี่สามสิบบาทสี่สิบาทมองอะไรใจสี่สิบบาททะไมเงินบาทึืนยกไลเบ้อยนึ่งกา่าหนึ่งสามสิบาทนี่พี่น้องสาบบาทนี่แหละ อันนี้นะสาวบาทพี่น้องอันนี้นะโล่ห่อเลน่นน้ำ멜โล่หนึ่งห่อได้หนี่งนะพี่น,อลลน้องเอ้ยไลยเติบได้อันนี้นอ,อ่ะเฮ็ดทีมของข่าวมาหาของหวานเด้อของข่าวเบาไวเด้อพี่น้องผิดผ่าแล้วของข่าวเฮานะซื้อมานะแกกินเลยข,ของพญ่ยยบุญกวัวม,มากเด้อนี่เด้อของโป๊ะ <laughs> มันเย็นทองนี่พี่น้องกินลงไปมันเย็นพี่ทานไปพอิื่มมาเป็นขี้ทานไปพอนะอ้าวตัวยังไงลออันเลยมันใสพี่น้องไมได้นะน้ำกะเดียบร้อยมาใสหรือแม่ ถ้ามีน้ำก้อนทั้งรูมาใส่น้ำก้อนอยู่เลยลงทงลั้งรูนี่ใส่ได้กะทิเด้อะไรอ่ะเอากะทิมาละนะม,นมันนาวพรอมละกะทิต้องไปนะพี่น้องอ่ะอา้าวมันต้องเอาของหวานดับข่าวด้วยพี่น้องของข้าวนะพิษวางเด้ขอข้าวนะบัวได้บวดับวได้โอ้ยปลาพี่น้องลุยมาเนี่ยนะมาพี่น้องกินของข่าวไปแล้ว เอาของหวานมาแกะข้าวนะพี่น้องดับข้าวของข้าว,าวห่อน่ะพิษผาเด้อพี่เด้อพิษผายางหุดแห้งเลยของบดสดกินได้บะได้กินบดได้รลายน้อพี่น้องอ่าเอานะของหวานดับข้าวไปน้ำล้างมันเด้อพี่น้องนหวาน,วาน Hoa hẹn ngại ngọn hiệu sự sạc qua khoa học sau mọi miệng và hôm sự âm ảo nhạc ngọn tai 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 แกข่าวเือนี้นป้องหล่นวดเปลือเก้น้องพี่น้องมาเนี่ยกินร้าเนี่ยแลวใแหละสิลุยต่อน้ะพี่น้อง แต่จะได้จบคลิปไปพอกันมาคลิปนะอย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามสแสแลนเดอร์บ๊ายบายสบายดี